ผมชื่อนายชุมพลสังสีเหลือบ อยู่คณะสาธารณสุขศาสตร์สาขาวิชาอนามัยชุมชนครับ ความรู้สึกต่อผลงานครับก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างสูงเลยครับที่ได้รับการสนับสนุนนวัตกรรมนี้ ซึ่งเป็นการให้โอกาสนวัตกรรมนี้ครับพัฒนาไปสู่การใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงครับ ใช้เหตุผลในการปฏิเสธบุหรี่นะครับ ก็คือว่าผู้สูบบุหรี่เสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งปอด และมีผลเสียต่อระบบทางเดินหายใจมากกว่าคนที่ไม่ได้สูบบุหรี่เป็นอย่างมากครับ โดยผู้สูบบุหรี่นั้นเสี่ยงเป็นมะเร็งปอด 22 เท่าในชั่วชีวิตครับ เมื่อเปรียบเทียบกับคนที่ไม่ได้สูบ การสูบบุหรี่นั้นเป็นสาเหตุหลักของมะเร็งปอดครับ เป็นสาเหตุ 2 ใน 3 ของการเสียชีวิตจากมะเร็งปอดทั่วโลกเลยครับ ทั้งยังเป็นส่วนหนึ่งในการแพร่ระบาด ของเชื้อโควิด -19 ได้ครับ โดย อาจสูบบุหรี่มวนเดียวกัน ใช้บุหรี่ไฟฟ้าเครื่องเดียวกัน โดยมีการพ่นควันที่อาจมีสารคัดหลั่งภายในร่างกายของผู้ใช้บุหรี่ครับออกมาทำให้ปนเปื้อนไปยังคนรอบข้างได้ อีกหนึ่งสิ่งก็คือ ผู้ที่สูบบุหรี่ครับมีปอดไม่ดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ถ้าหากได้รับเชื้อโควิด -19 มา ก็อาจจะอันตรายมากกว่าผู้ที่ไม่สูบบุหรี่ครับ สนใจในเรื่องของการป้องกันโรคครับ ดูแลฟื้นฟูร่างกายครับ จะทำอย่างไรให้ไม่เจ็บป่วย จะทำอย่างไรให้ลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรค หรือถ้าหากเกิดโรคแล้วนั้น จะทำอย่างไรที่จะควบคุมมันได้ครับ ซึ่งการป้องกันนั้นจะดีกว่าการรักษาครับ และก็ สิ่งที่อยากเห็น และร่วมผลักดันก็อยากให้มีการใส่ใจดูแลติดตามผลงานทำงานขับเคลื่อนกันเป็นทีมของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เพื่อที่จะได้เข้าถึงประชาชน ทำให้ประชาชนรับรู้และเข้าใจสิ่งที่เป็นเป้าหมายของสาธารณสุขครับ ก็อาจจะเริ่มที่ตัวเราเองครับตัวเราอาจจะเป็นกระบอกเสียงได้ครับ หรือทำให้เป็น ตัวอย่างให้กับคนอื่นได้มองเห็น โดยการป้องกัน การใส่แมสช่วงนี้ครับ เป็น เรื่องของการแพร่ระบาดของโควิดครับ ก็เว้นระยะห่างไม่ไปในพื้นที่เสี่ยง ล้างมือบ่อยๆครับ